สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะเราก็จะมาทดลอง การเท น้ำเป๊ปซี่ ใส่ น้ำแข็งที่เย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ เรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงครับมันจะซ่าขนาดไหนฮะ อันดับแรกนะฮะ เราก็มี โค้กอยู่ประมาณสัก ครึ่งหนึ่งครับเดี๋ยวเรา ลองเทกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เราจะลองเทตอนนี้ครับรู้สึกว่าน้ำแข็งจะเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ ลองเทดูมันจะซ่าไหมครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ซ่าแล้วครับ ความซ่าของโค้กนะครับมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ครับ